ขณะที่เธอกำลังรีบจัดฉากให้สวยงาม มือของเธอก็ปัดไปโดนแก้วกาแฟ จนหกเลอะเสื้อแบรนด์เนมสีขาวตัวโปรดของเธอ ความสมบูรณ์แบบที่เธอพยายามสร้าง พังทลายลงในพริบตา แทนที่จะโกรธหรือโวยวาย มายกลับทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานก็ระเบิดออกมาเป็นน้ำตา เธอร้องไห้อย่างหนัก โดยไม่รู้เลยว่า กล้องวิดีโอยังคงบันทึกภาพทั้งหมดเอาไว้ ป้าหวาน เจ้าของร้าน เดินเข้ามาอย่างเงียบๆ พร้อมกับผ้าขนหนูและโอวัลตินอุ่นๆ แก้วใหม่
I'm so tired.
ป้าหนูเหนื่อยมากเลยค่ะ
I just want people to think I'm happy.
มายสารภาพ ทางน้ำตา หนูแค่อยากให้คนอื่นคิดว่าหนูมีความสุขค่ะ ป้าหวานนั่งลงข้างๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า หนูรู้ไหม
ไหมว่ากาแฟแพงๆที่เธอสั่งมาถ่ายรูปน่ะ
กาแฟแพงๆที่หนูสั่งมาถ่ายรูปน่ะ
รสชาติก็ไม่ได้ต่างจากของป้าเท่าไหร่หรอก
รสชาติมันก็ไม่ได้ต่างจากของป้ามานักหรอก
แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดคือการที่เราได้ดื่มมันอย่างสบายใจ
แต่สิ่งที่มีค่าที่สุด คือตอนที่เราได้ดื่มมันอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมอง ความสุขมันเหมือนน้ำสะอาดนะลูก มันไม่ต้องมีฟิลเตอร์มาแต่งสีให้สวยงามหรอก
สุขก็เหมือนน้ำสะอาดนะลูก ไม่ต้องมีฟิลเตอร์ก็สวยได้
ป้าชี้ไปที่กระจกของร้านที่สะท้อนภาพของมาย
ดูสิ นี่แหละสวยที่สุด เพราะมันคือของจริง
ดูสิ แบบนี้แหละสวยที่สุด เพราะมันคือความจริง